โอมากาเสะโดยเชฟผู้เชี่ยวชาญด้านปลาดิบจากญี่ปุ่นเขาขายแค่ราคาคอร์สละ 1,999 เอาจริงยุคนี้หาร้านโอมากาเสะราคาดีๆพรีเมียมแบบนี้ยากแล้วนะ มีของดีก็รีบมาบอกต่อร้านนี้ชื่อว่า sushi โคเกะตั้งอยู่ที่อาคารวานิชวิลเลจแถวแถวอารีร้านนี้เขาจะแอบอยู่ที่ชั้น B นะครับลงบันไดเลื่อนไปเดินไปสุดซอยเจอเลย มาครั้งแรกผมก็เกือบหาร้านจะไม่เจอเหมือนกัน เห็นภายนอกเงียบๆแต่ด้านในคือคนแน่นนะทุกคน ถือว่าเป็นร้านที่ฮอตอีกหนึ่งร้านเลย วันนี้จัดเป็นคอร์ส hand roll ราคา 1,999 บาท 1 คอร์สก็จะได้ถึง 13 เมนูเลย ขอเปิดหัวด้วยยูสุเชอร์เบตที่มีรสชาติเปรี้ยวหวานเป็นการเปิดต่อมรับรส appetizer ตัวแรกจะมาแบบ light ๆนะครับ เป็นเต้าหู้เบาๆเขาจะเสิร์ฟมาคู่กับอิกุระ1ช้อนพูนๆ ต่อด้วยเมนูซาชิมิพี่เชฟเขาจะอธิบายว่าปลาตัวนี้เป็นปลาอะไรส่วนไหน ก่อนเสิร์ฟจะ grill เพื่อ burn หนังให้หอมและรมควันด้วยไม้ญี่ปุ่นเนื้อปลาทั้งหวานทั้ง firm เด้งมากคั่นเมนูด้วยไข่ตุ๋นญี่ปุ่นที่ใส่มาทั้งกุ้งและหูฉลาม รสชาติคืออูมามิมากอร่อยจัด จากนั้นจะเข้า main dish แล้วนะครับทุกคนพี่เชฟเขาก็จะปั้นปั้นปั้นแล้วก็อธิบายไปว่าปลานี้คือปลาอะไรมาจากไหน หลังจากนั้นก็ทำการย่างสาหร่ายให้มันกรอบๆหอมๆเสิร์ฟมาคู่กันเป็น hand roll แบบนี้ ไม่ต้องกลัวว่า1คอร์สจะไม่อิ่มนะครับทุกคนโอ้โห มันอิ่มมากให้มาแต่ละชิ้นคือใหญ่แบบนี้ ส่วนตัวนี้จะเป็นปลาที่เขานำไปทอดมาด้านนอกกรอบด้านในยังฉ่ำอยู่ กินคู่กับซอสที่มีรสชาติเค็มหวานต่อไปจะเป็นเมนูข้าวต้มญี่ปุ่นเสิร์ฟมาคู่กับปลา burn ไฟตัวนี้คือซดคล่องคอมาก แล้วจะไม่พูดถึงไม่ได้เลยตัวนี้จะมีทั้งตับปลาอังกิโมะมากุโระสับแล้วก็อุนิก่อนกินก็ทำการปิดฝาแบบนี้นะครับแล้วก็ซัดได้เลย แล้วยังไม่หมดนะครับยังมี roll อีก 2 ตัวไม่ว่าจะเป็นหูฉลามทอดปลาดิบรวม นี่ขนาดเป็นผู้ชายร่างใหญ่นะ โดนไปคอร์สหนึ่งคืออิ่มจุกเหลือจะเป็นเมนูเบาๆ และจะเป็นพวกซุปต่างๆนะครับของหวานจะเป็นคาสเทลล่าที่ burn ไฟด้านบนปิดท้ายด้วยไอศครีมวานิลาที่เสิร์ฟมาคู่กับโมจิ2แบบก่อนกลับทางร้านมีถ่ายรูปโพลารอยด์ให้เป็นของที่ระลึกด้วยใครหาร้านโอมากาเสะดีๆผมแนะนำเลยครับ